ราชภัฏสดุดี 14 กุมภาพันธ์ วันราชภัฏ คนของพระราชา ข้าของแผ่นดิน
ด้วยจงรักภักดีในพระเมตตา เหล่าไพรฟ้าข้าแผ่นดินถิ่นสยามสำนึกในน้ำพระทัยอันงดงาม ทั่วเขตคามในยามนี้ไม่ลืมเลือน
ข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์ทัศนาสิริโชติจักขอเป็นข้าทูลละอองธุลีพระบาท โดยเสด็จพระราชปณิธาน ปฏิบัติหน้าที่การงาน สนองพระมหากรุณาธิคุณ และปฏิบัติพันธกิจทั้งปวง เพื่อทำรงไว้ซึ่งความรุ่งเรือง มีศักดิ์มีศรี แห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ให้สมกับมหามงคลนาม ซึ่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา อันเป็นสิริมงคลยิ่ง ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ล้วนน้อมรำลึกอาลัยอย่างสุดซึ้ง ในการเสด็จสู่สวรรคาลัย แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท แม้จำเนียนการผันผ่านไป พระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ จักสถิตอยู่ในดวงใจ ของพสกนิกรมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาตราบนิรันดร์ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทิศสถานอภิบาลพระผ่านฟ้าสง่าสี ขอถวายความจงรักและภักดี ปวงไทยนี้ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ปวงไทยนี้ ขอพระองค์ ทรงพระเจริญ